เรามาอยู่กันที่ Converse ชั้นหนึ่ง Siam Discovery
เดือนนี้นะครับ มิถุนายนเป็น Pride Month นั่นเองเพราะฉะนั้น
อ่า
Converse นี่เลย Converse Pride คือออกมาหลายรุ่นมาก
มันมี
อันนี้ดี อันนี้เนี่ยเป็นคู่ low แบบคลาสสิกเลย ก็จะมี
ครับ
Family Unity Print นะครับ เป็นสีรุ้ง
เออน่ารักดีเนาะ
เป็นสีประจำของชุมชน แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส คู่ที่ผมชอบนี่ดูปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างเตี้ย พอผมใส่ Run Star คู่นี้เข้าไปเนี่ยสองเมตรมาเลย
เอาง่ายๆคือปกติเปลี่ยนหลอดไฟไม่ถึงใส่คู่นี้ขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟได้เลย
<laughs> ใส่คู่นี้ โยงเลย
มันมีเสื้อผ้าที่เข้ากับรองเท้าด้วย
อ๋อ
นี่เหมาะกับพี่เลยเป็น crop top Pride Bandana Shirt
ถ้าพี่ใส่ crop top นี่พุงพี่ปิ้นเยอะเลยนะ
มีอีกหลายตัวมีอีกหลายตัว
เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก
จริงๆแล้วพี่สามารถซื้อได้เลยเพราะตอนนี้ทาง ONESIAM เนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ทางแอปพลิเคชัน ONESIAM SuperApp พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการด้วยครับ
ส่วนใครที่เป็น Wiz Member นะครับ การใช้จ่ายทุกๆ สองร้อย บาทเนี่ยรับไปเลยหนึ่ง Wiz Coin นะครับ ซึ่งหนึ่ง Wiz Coin ก็ค่าเท่ากับ หนึ่ง บาทนั่นเองช็อปแล้วเอา coin ไปช้อปปิ้งอีก ขออนุญาตไปช้อปปิ้งสะสม Wiz Coin ก่อนแล้วกัน
โอเคไป